สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันมื้อนี้กะอากาศเช้าๆพี่น้อง ลมพัดแห้งแห้ง ลมแห้งมาสองสามมื้ออากาศเริ่มหนาวเริ่มเย็นพี่น้องจ้ายามมื้อเช้าอยู่ทงไฮ่ทงนาอากาศเย็นเย็นแล้วก็หมอกลงจ้ะ อากาศเย็นอีหลีค่ะเอาดูแลสุขภาพร่างกายเด้อค่ะอากาศเย็นอีหลีจ้ะ เดี๋ยวเป็นไข้เป็นไอสุขภาพสำคัญที่สุด คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อพี่น้องเป็นตัวเลขจาก หลวงพี่มีเซ้นส์นอกจากงวดวังหันกับเขาไปที่แปดสามสามแปดเลขวิ่งบนเข้าไปที่หนึ่งเลขวิ่งล่างเข้าไปที่แปด จับคู่ให้ก็คือแปดสามสามแปดเข้าเต็มเต็มเลยพี่น้องจ้ะ ผู้ใดโศกผู้ใดหมันก็ดีใจน้ำผู้ใดบ่โศกบ่หมันก็สู่ต่อพี่น้องจ้ะทั้งตัวเลขหลวงพี่มีเซ้นส์เป็นตัวเลขบอกบุญเด้อพี่น้องร่วมสร้างเนาะค่ะองค์ปู่องค์ย่าเนาะค่ะทางเขาวัดพี่น้องจ้ารวมกันบาทสองบาทได้เบิดเด้อค่ะในคลิปนี้นะคะเป็น คิว อาร์ code เนาะค่ะ เป็น คิว อาร์ code ทางหลวงพี่มีเซ้นส์เนาะค่ะเป็นทางของหลวงพี่โดยตรงค่ะผู้ใดอยากร่วมบุญก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์นี้แล้วก็ทักทายไปได้เลยจ้ากะ ทางหลวงพี่มีเซ้นส์เพิ่นก็งานหลายพี่น้องค่ะกะ จิตเพิ่นหลายเนาะค่ะเพิ่นก็บ่สะดวกให้สัมภาษณ์แต่ว่าถามเพิ่นแล้วเพิ่นยังบ่ฝันหยังเด้องวดนี้จ้ะงวดว่างหันเพิ่นฝันพี่น้องเพิ่นก็มีโชคเห็นบ่ค่ะโอ้ได้หลายอยู่จ้าจังสำหรับที่เพิ่นส่งฉลากกินแบ่งมาให้สามแปดเพิ่นได้หลายค่ะจ้ะ กะบ่เป็นหยังค่ะผู้ใดบ่โชคบ่หมานกะดวงยังบ่มาเนาะกะสู้ต่อจ้ะ สำหรับคลิปนี้เป็นตัวเลขที่เพิ่นชอบเด้อพี่น้องคืองวดวังหันล่ะค่ะที่ออกก็คือตัวเลขที่เพิ่นชอบเลขวิ่งเพิ่นนี่สายวิ่งสายลูดจับตาให้ดีเลยเนาะค่ะเลขวิ่งเพิ่นเข่าอีหลีพี่น้องเดินดีจ้ะบ่ออกบนออกล่าง กะเตกทั้งบนทั้งล่างคืองวดวังหันวิ่งไปที่หนึ่งฟันบนก็เข้าไปที่หนึ่งเลขวิ่งไปที่แปดฟันล่างก็เข้าไปที่สามแปด จ้ะ กะตามนั้น ไอ ดี ไลน์อยู่ในคลิปนี้ละจ้ะแอดได้เลยเนาะค่ะเป็น ไอ ดี ไลน์ของหลวงพี่มีเซ้นส์โดยตรง สายบุญได้ยินได้ฟังแล้ว อย่าลืมเด้อค่ะซอยกันเนาะค่ะร่วมสร้างองค์ปู่องค์ย่าจ้าก็อธิษฐานขอพรก็ได้หรือขอโชคขอลาภให้มีบุญสัมพันธ์ให้ได้มีบุญได้รวมกันพี่น้องจ้าเนาะค่ะเนาะกันนั่นล่ะค่ะ ก็ เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้สาวบานานางว่าแวะสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังเพราะว่าทั้งหลวงพี่เพิ่นยากหลายแนวหลายอย่างจ้ะ เนาะค่ะก็บ่เป็นหยังว่าแต่ได้ตัวเลขมาฝากมาตอนแต่ว่าถ้าเพิ่นฝันหยังเพิ่นว่าสิฟ้าวบอกทันทีเนาะค่ะเพราะว่าอยากให้ร่วมบุญน้ำกันพี่น้องจ้าทางวัดมีงานบุญมาบอก ทาง เอฟ ซี เฮาผู้ใจบุญก็อย่าลืมค่ะ ร่วมกันสร้างบาทสองบาทก็ได้เบิดค่ะรวมกันก็เป็นหลายบาทเนาะจ้ะเอาบ่เว้าหลายใหญ่ไปไปเบิ่งว่าทางหลวงพี่มีเซ้นส์เพิ่นส่งตัวเลขตัวใดมาให้สาวบานานางว่าแว่แว่แว่สู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันจ้า ไปเบิ่งงวดใหม่ ให้เบิ่งสถิติงวดเก่าก่อนจ้ะนี่ วิ่งฟันไปที่หนึ่งบนเข้าหนึ่งออกสองหนึ่งล่างฟันไปที่แปดออกแปดสามสามแปดพี่น้อง ค่ะ กะสุดยอดจ้ะ สำหรับหลวงพี่มีเซนเด้อค่ะ อ้าวแคปหน้าจออันนี้งวดเก่าจ้า เดี๋ยวงวดใหม่เด้อค่ะเพิ่นส่งมาให้สาบานาได้คุยกันเมื่อวานนี่เพิ่นบ่ค่อยว่างพี่น้องจ้า ค่ะนี่ คุยกับสาบานาเมื่อวานนี่ เพิ่นบ่ค่อยว่างบ่ฝันเพิ่นยากค่ะค่ะยากกับงานหลายงวดนี้จ้ะ นี่ งวดใหม่เดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะแต่ว่าให้เบิ่งกันเพิ่นฝาก ไอ ดี ไลน์ มาพร้อมกันผู้ใดอยากเฮ็ดบุญเนาะค่ะเพราะว่า เอฟ ซี ถามมาหลายสาบานาก็เลยปักในคลิปนี้แหละค่ะเป็น คิว อาร์ code ไลน์ส่วนตัวเด้อจ้ะแล้วก็เพิ่นก็ย้ำเด้อจ้ะมักแฮงเด้อสาบานานี่มักในใจนี่มักศูนย์เก้าตัวเดียวโคโลวิ่งศูนย์บนล่างเลยจ้ะอ้าวเดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าเพิ่นส่งตัวใดมาจ้ะนี่ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาหกเจ็ด ศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์เก้าและสามเก้าวิ่งไปที่ศูนย์เด้อพี่น้อง จ้ะงวดนี้เพิ่นให้ตัวเดียวคือศูนย์บนล่างเลยจ้ามักแฮงคือศูนย์เก้า อย่าลืมเด้อค่ะศูนย์เจ็ดเก้านี่ตัดเลนน้ำจ้ะศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่ก็ตัดเลนน้ำเด้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่ ค่ะเอาเดี๋ยวสาบนาจะเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนมาในสาบนาเว้าเอาจ้ะนี่ ยากหลายกับงานว่าสั่นบ่เป็นหยังเนาะค่ะเดี๋ยวสาบนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง ค่ะเอา เดี๋ยวจะเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้าเด้อจ้าเด้องวดใหม่ในวันที่หนึ่งธันวาหกเจ็ดจ้ะจากหลวงพี่มีเส้นเป็นเลขที่ชอบบ่แม่นตัวเลขฝันเด้อพี่น้องฝันล้อก่อนยังบ่ฝันจ้ะ งวดนี้เพิ่นให้มาศูนย์เจ็ดเก้าวิ่งไปที่ศูนย์บนล่างเลยเด้อจ้ะศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์เก้าและสามเก้าเป็นเลขที่ชอบแค่นั้นพี่น้องเลขที่ชอบเด้อค่ะโชคดีเฮงๆอย่าลืมเด้อผู้ใดโศกผู้ใดหมันก็ร่วมทำบุญเนี่ยค่ะ ทางบัญชีทางวัดโดยตรงเด้อพี่น้องจ๋าเป็นธนาคารทางวัดโดยตรงเนาะค่ะรวมได้ช่วยกันสร้างองค์ปู่องค์ย่าเนาะค่ะทางเขาวัดจ้ะ เนาะค่ะหรือว่าผู้ใดเนาะค่ะ อยากสแกน คิว อาร์ code อยู่ต้นคลิปเป็น คิว อาร์ code ทางหลวงพี่มีเส้นเนาะค่ะสาบนาเป็นกระบอกเสียงบอกบุญร่วมสร้างเนาะค่ะทางวัดให้เร็วให้เสร็จจ้ะเพราะว่าสร้างองค์ปู่องค์ย่านี่ใส่ทุนหลายพี่น้อง ก็ถือว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีจากงวดแรกที่เพิ่นบอกบุญสร้างองค์ปู่องค์ย่าเลขเพิ่นกับเขาเนาะค่ะถึงแปดสามสามแปดแล้วก็วิ่งบนล่างแตกสนั่น งวดนี้บ่แน่จ้ะพี่น้องจ๋าองค์ปู่องค์ย่าอาจจะให้ถึงสามตัวแตกศูนย์เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เก้ากลับไปกลับมานี่นี่เด้อจ้ะตัดเหรียญน้ำ เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งน้ำจ้ะ นี่สถิติงวดเก่าเด้อค่ะ ก็เข้าไปที่วิ่งบนกับหนึ่งวิ่งล่างกับแปดเนาะค่ะ เข้าไปที่หนึ่งกับแปดเลยค่ะ แปดสามสามแปดอุทั้งหลวงพี่เพิ่นได้สลากกินแบ่งหลายใบอยู่จ้ะเพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนาเบิ่ง เนาะค่ะ เอาย้ำเหมือนเดิมค่ะ แนวทางเด้อพี่น้องจ๋าแนวทางเนาะค่ะ แบ่งปันเป็นสะพานบุญแล้วก็อ่าเป็นแนวทางเนาะค่ะแบ่งปัน เพื่อว่าเป็นตัวเลขเนาะค่ะบอกบุญจ้ะ เอาแคปหน้าจอจ้า ทั้งหลวงพี่เพิ่นก็บ่ค่อยสะดวกให้สัมภาษณ์เด้อค่ะเพิ่นบ่ว่างจ้าก็ตามนี้เลยจ้ะ หรือผู้ใดอยากอยากร่วมบุญเนาะค่ะอยากคุยกับทั้งหลวงพี่โดยตรงก็ไลน์ไปหาเพิ่นได้เด้อจ้ะ ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code อยู่ต้นคลิปเนาะค่ะก็ทักทายเพิ่นไปได้อ้าวพี่น้องในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดเฮงๆรวยๆปังๆเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นในเด้อพี่น้องจ๋าถือปิดกันคักอีหลีจ้ะ ถือปิดกันคัก จนว่าผู้ลางคน เอฟ ซี แฟนช่องเพิ่นทักมาว่าบ่เห็นสาวบ้านนาพุ่นล่ะ ลงคลิปทุกมื้อเด้อจ้าแกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นจ้ะเอาคลิปนี้ผู้ใดเห็นก็เฮงๆรวยๆปังๆสู่ผู้สู่คนรอโค้งสุดท้ายว่าทั้งหลวงพี่มีเส้นเพิ่นจะฝันหยังบ่คันฝันหยังเฝ้าติดต่อแล้วก็ติดตามมาให้เว้าสู่กันฟังจ้ะเอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีจ้า
ยะถาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง